โอ้โห คือเมื่อไม่นานนี้เราก็เพิ่งแบบเดาๆกันมานะ โอ้โห เมื่อไม่นานนี้คือแบบเรารู้สึกเราเพิ่งจะเดาๆกันมา แต่แบบพอผ่านมาไม่กี่วันนะแบบ ก็รู้สึกว่าแบบ เอาอีกแล้วเหรอฮงไกปล่อยอะไรมาให้ดูอีกแล้วเหรอ โอเค มานั่งดูกันมันคืออะไร 3 2 1 เริ่ม โอ้โห เฮ้ย เชโด <laughs> นี่กูดูหนังเรื่องอะไรอยู่เนี่ย โห โอ้โห เฮ้ย ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้ไหมฮงไก ฮะ ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้เปล่า โอ้โห โอ้โหแม่งแบบ โหหนังโรงวะเนี่ย เล่นใหญ่ใช่ไหม โห เอ้า แล้วทำไมคนโดนจับ แว่นตาเหมือนเคลียร์หน้าตอนแรกเลย เขาบอกว่านี่คือ next generation ใช่ไหม มาดูอีกทีนึง ไอ้เหี้ย ทำไมมันเล่นใหญ่แบบ เฮ้ย มันจะเป็นเกมที่แบบปล่อยอะไรมาให้ดูแบบบ่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะแบบเกินหน้าเกินตาเนี่ย โอ้โห จะทำกูว้าวไกลไปไหนเนี่ยค่ายเนี้ย เฮ้ยต้องบอกว่าเกมนี้ใช่ไหม โอ้โห แล้วเซเล่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเท่ <laughs> แล้ว โอ้โหฮงไกแบบ โอ้มันเป็นเกมที่พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดเรื่อยๆเลยอะ มันต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้เลยใช่ไหม เอยอด โอเค แล้วก็ ในวันเดียวกันรู้สึกมาริสะฮงไกเขาจะปล่อยคลิปไอ้นี่มา เหมือนแบบแต่เราลองไปดูกันมันคือคลิปอะไร โอเค 3 2 1 คือไอเนี้ย เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์กันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์กัน Honkai Impact 3 Engine Update Full HD Version From Live Stream 5.6 แต่ผมว่ามันไม่น่ามาเร็วๆนี้ มาดูกัน
嗯，这个临时场景搭的不错嘛。
โหคือแบบเฮ้ย มันอัปเกรด engine เหรอวะ โห
啊！自动售货机。
คือนี่คือแบบจะทำให้ตัวเองไม่น้อยหน้าเกมในค่ายเลยใช่ไหม ฮงไกนี่คือแบบจะพัฒนาจะยกสลับตัวเองทุกอย่างเลยใช่ไหมฮงไกอ่ะ
哎，让我找找有没有说好的清明汽水。嗯，来一罐吧。
โอ้โห แล้วดูกระจกดิ
有了，让我们来求雨吧。
ดูกระจกสะท้อนดิโอ้โห อย่างกับ ray tracing นี่เปิด ray tracing ปะเนี่ย แสงเงานี่โคตร Zenless Zone อ่ะแสงเงาอ่ะ แสงเงา Zenless Zone มากๆเดี๋ยวลองเอามาเปรียบเทียบท้ายคลิป โอ้โหดูสะท้อนดิ <laughs> ray tracing
这就是人们常说的万家灯火吗？ <laughs> 不错不错，我喜欢这个。
โอ้แต่แบบ movement ตัวละครมันแบบ
雨停了吗？
มันไปขั้นหนึ่งแล้วนะ
让我找找彩虹在哪里。
โอ้มันเหมือนแบบ
这么说来，之前我还提过昼夜变换的需求。
คือถ้าใครจะดูเหมือนเกนชินแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่มันดูไม่เหมือนเกนชินมันดูเหมือน Zenless Zone มากกว่าเดี๋ยวผมไปเอาคลิปเปรียบเทียบ Zenless Zone ให้ดู
忙碌的打工人在辛苦加班之后，这样犒劳自己一杯，
เนี่ยคือแบบ movement อะไร
感觉一定很惬意吧？
แสงเงาเอฟเฟกต์ฉากอะไรอ่ะมันไม่ได้ดูเหมือนเกนชินอ่ะเกนชินมันจะดูแบบสว่างสว่างฟุ้งๆใช่ไหม
啊，这是到冬天了吗？
แต่เนี่ยมันดูแบบเขาเรียกว่ามันจะดูโทนแบบ
嗯，虽然触发有点bug，
ดูโทนเข้มขึ้นอ่ะ
但好像也蛮有趣的。
ดูดิ โหแม่งแบบ เฮ้ยฮงไกมันจะไม่น้อยหน้าเกมอื่นเลยเหรอ เนี่ยแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง ที่ผมคิดว่าวิดีโอเนี้ยมันเป็นของจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบ เรื่องในเนี่ย UI เห็นไหมเห็น UI นี่ไหม ถ้ามันเป็นวิดีโอแบบถ้ามันเป็นแบบว่า Engine ทดสอบอะแต่ไม่ได้เอามาใช้จริงอะเขาไม่จำเป็นต้องออกแบบ UI อย่างเงี้ยดูดิเห็นไหม เนี่ย UI มันผ่านการออกแบบเนี่ยมันกระพริบกระพริบมาอย่างเงี้ย
这个临时场景搭的
ผมมองว่ามันได้ใช้จริงแหละแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ไม่ใช่แพทหน้าด้วยน่าจะอีกนาน แต่คือแบบสิ่งที่แบบน่าสนใจมากคือ เฮ้ย คือจากนี้ไปอ่ะ next generation ของฮงไกอ่ะพอมันจบเรื่องราวของเคียน่าไปอ่ะมันจะเป็นการ up scale แบบ ระดับระเบิดระเบ้อเลยเปล่าวะ ต้องเราก็เห็นแล้วใช่ไหมแบบ trailer เมื่อกี้แบบโหเราว่าไอวิดีโอตอนนั้นที่มันแบบไปดวงจันทร์นะว่า ไอ้นี่แล้วนะมาเจอวิดีโอนี้บวกกับไอเนี่ยโหมันยิ่งไฮขึ้นไปใหญ่อีกอะคือแบบมันจะเป็นเกมอะไรที่ทำให้เราไฮได้ทุกวี่ทุกวันขนาดนี้วะ เนี่ยแล้วแบบ
不错嘛。
สังเกตดูNPC เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย นึกถึง Zenless Zone นะนึกถึง Zenless Zone มากกว่า NPC เดินไปเดินมาแล้วก็แบบ แสงเงาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแสงเงาดูแสงเงา
啊！自动售货机。
เนี่ยดู detail ฉาก detail ฉากอะไรผมก็แบบโคตร Zenless Zone อะ
哎，让我找找有没有说好的清明汽水。
เนี่ยดูดิกระจกสะท้อนก็ยังแบบยังดูดีอะ
来一罐吧。
ถึงจะไม่ใช่แบบสะท้อนแบบ real time อะแต่แบบทำสะท้อนนี้ก็แบบโห
有了，让我们来求雨吧。
แล้วถือเป็นกิมมิคที่แบบมันใส่ใจรายละเอียดมากๆอะ ฉากสวยมากเลยมันคืออะไรอะ คือผมไปเห็นต่างประเทศเขาพูดมา เขาบอกว่ามันคือแบบ Open World ซากุระหรือเปล่าโอ้โหดูแสงดูแสงดูการสะท้อนดิดูการสะท้อน
就是人们常说的万家灯火
คือเว็บแรกผมก็คิดว่ามันเป็นแบบไอ้ Open World ซากุระหรือเปล่าแต่คุณสังเกตดูอะสังเกตดูข้างลึกลงไปอะ
吗？不错，不错，我喜欢这个。
มันเหมือนเมืองอาร์คปะ
哦，哎，雨停了吗？
มันเหมือนเมืองอาร์คอะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
让我找找彩虹在哪里。
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนไอ้นี่ มันเหมือนหน้าโหลดฉากอะไอ้ไม่ใช่หน้าโหลดฉากไอ้หน้าฉากอะเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบดูไอ้หน้าฉากที่แบบเราขึ้นยานมาที่มันเป็นฉากเสียตังค์อะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปราสาท เนี่ยมันเหมือนเมืองอาร์คมากกว่ามันเหมือนเป็นแบบ มันไอเหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นโซนโซนหนึ่งที่อยู่ในเมืองอาร์คอะอารมณ์เหมือนไชน่าทาวน์แต่นี่อารมณ์เหมือนแบบเป็นธีมญี่ปุ่นก็เป็น Japantown อะไรเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันเป็น open world ซากุระเปล่าแบบแต่ ข้างหลังมันเมืองอาร์คนะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมปราสาทเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยเนี่ยที่จับสังเกตได้แล้วก็เมืองข้างหลัง แต่ไม่แน่ก็อาจจะเป็น open world ก็ได้นะ
这么说来，
open world ซากุระก็ได้
之前我还提过昼夜变换的需求。
โอ้ดูดิดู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  อันนี้ไม่รู้ว่าแบบ ถ้ามันมีจริงแล้วมันจะได้เล่นอย่างนี้ไหมก็คือแบบเปลี่ยนเวลาอย่างเงี้ย
说来，
เนี่ย
之前我还提过昼夜变换的需求。
โอ้ก็แปลว่ามันมีระบบเวลาอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีกลางวันกลางคืนซึ่งแบบถ้ามันมีกลางวันกลางคืนเนี่ยผมมองว่าแบบ แปลว่ามันต้องเป็น Open World เหรอแต่ผมก็คิดว่ามันไม่น่าขนาด Open World เพราะว่ารายละเอียดฉากมันผมว่ามัน detail มันเยอะไปน่าจะเป็น Open Area เหมือนแบบไม่ Zenless Zone ก็ Star Rail อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงเป็นล็อบบี้เหรอหรืออะไร แต่ประเด็นคือล็อบบี้มันก็ไม่น่าแบบมีเนี่ย มีอะไรกระโดดขึ้นเห็นไหมไอคอนกระโดดมีไอคอนหลบแบบเอ๊ะ ยังไงมันน่าสนใจอ่ะเพราะผมมองว่า มันทำได้ขนาดเนี้ย มันทำได้ขนาดเนี้ยเพราะว่ามันยุบโปรเจกต์ฮงไก4ไปไงแล้วก็เอาอารมณ์เหมือนแบบยุบรวมมาทำฮงไก3ทั้งหมดเลยแล้วก็แบบต่ออายุฮงไก3ไปอีก6ปีอ่ะ ซึ่งแบบโหอีก6ปีนี้แค่ประมาณปีแรกอ่ะเราจะรู้สึกแบบโหมันก้าวกระโดดจาก6ปีหลังมากเลยนะฮงไกเนี่ย ถ้า6ปีต่อมานี่เราไม่รู้ว่าแบบ โห คือแบบผมยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองจะเลิกเล่นเกมนี้แบบจะเลิกจากสาเหตุอะไรอ่ะ ผมคือแบบ นึกไม่ออกจริงแม่งแบบทำเราไฮได้ตลอดอ่ะ เอาตรงไหม คือถ้าใครบอกว่าแบบ เกลือเกลือเกลือจนเลิกผมมองว่าแบบ มันไม่ขนาดนั้นอะเพราะว่าแบบเกมเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะดูดิถ้าสมมติไอ้นี่มาจริงๆนะ แค่เนี้ยผมว่าก็คุ้มแล้วอะกับการโหลดมาเล่นอะ แค่เนี้ย เนี่ยแล้วดูดิเปิดมาปุ๊บมันไม่ต้องเข้าหน้าโหลดด้วยซ้ำอะก็คือเปิดเข้ามาในร้านเลย
忙碌的打工人在辛苦加班之后，这样犒劳自己一杯，感觉一定很惬
ไอคอนอะไรตอนแรกอ่ะมาริสาเขาตั้งคำถามว่ามันคือ fan-made หรือเปล่าแต่ผมมองว่าแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมถ้าให้ผมเดาอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่า fan-made มันแบบมันต้องแบบเล่นใหญ่ขนาดนี้หรือแบบต้องออกแบบ UI มาขนาดนี้มาเพื่ออะไร
意吧。
แต่ดูจากแล้วประเด็นคือแบบ
啊，这是到冬天了吗？
fan-made คือออกแบบเนี่ยดูคุณดู moment คุณดู movement ไม่ใช่ moment คุณดู movement ไอจังดิ
虽然触发有点 bug，但好像也蛮有趣的。
movement มันแบบ มันเหมือนเป็น movement อีกขั้นหนึ่งของแบบแอนิเมชันของฮงไกไปแล้ว โอเค โหมันจะทำเราหายได้ตลอดเลยนะเกมค่ายเนี่ยไม่ใช่ คือแบบเกมค่ายนี้เราต้องเป็นเกมฮงไกด้วยนะ <laughs> ผมไม่อยากพูดถึงเกมอื่นเดี๋ยวแบบไอ้นี่เกิดการเปรียบเทียบอีกแต่ผมมองว่าแบบฮงไกนี่คือเห็นได้ชัดอ่ะมันเป็นเกมที่เห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันพัฒนาตัวเองอย่างเห็นได้ชัดอ่ะ ผมพูดคำนี้ละกันว่าฮงไกอ่ะเป็นเกมค่ายมิโฮโยอ่ะ ผมมองว่ามันเป็น masterpiece มากๆเลยนะเกมไอ้ฮงไกเนี่ยแล้วแบบเป็นเกมเวลามันพัฒนาตัวเองอ่ะมันพัฒนาแบบเห็นได้ชัดจริงๆ มันแบบมันมีหลายๆด้านนะฮงไกอ่ะคือแบบทั้งด้านแพ็กเกจการเติมเงินทั้งด้าน gameplay end game content คือแบบมีอะไรให้เล่นเยอะไปหมดอ่ะแบบเนื้อเรื่อง CG เพลง เอาง่าย ขนาดวันเกิดอ่ะยังมีเสียงพากย์มาพร้อมเพชรแล้วของสะสมอ่ะ ยังมีเสียงพากย์อ่ะผมก็ไม่อยากบอกแล้วว่าแบบ เกมในค่ายเกมไหนที่แบบเขาทำเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ทำเท่านี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเกิดการเปรียบเทียบแล้วโอเคไปแล้วพอผมไม่อยากเปรียบเทียบมาก